ชาวพุทธจำนวนไม่น้อยนะ เวลาไปทำบุญ กับพระ ถวายสังฆทานที่วัด หรือว่าไปไกลถึง สี่สังเวชนียสถาน ก็อดไม่ได้นะที่จะ อธิษฐาน ในที่นี้เนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยคือว่า ขอ ถ้าเป็นภาษาบาลีในความหมายตรงข้ามนะ ไม่ใช่ขอแต่ว่า ตั้งใจมั่นเด็ดเดี่ยวที่จะทำ สิ่ง ที่ควรทำ อันนี้พออธิษฐานแบบไทยเนี่ยก็ กลายเป็นการ ขอไป ขอให้ได้อย่างโน้นขอให้มีอย่างนี้ ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีๆถูกใจ ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภ ชื่อเสียงความสำเร็จการงาน มีคู่ครองที่ดี มี เพื่อนที่เอื้อเฟื้อเกื้อกูล ตอนหลังก็ มีการ ขอ อีกแบบหนึ่งนะ เราเป็นที่นิยม ขอให้ได้รู้จัก คำว่าไม่มี ขอให้ได้รู้จักคำว่าไม่มี อันนี้บุญ จะมีในสงขนาดที่ว่า เรา ไม่รู้จักเขาไม่มีเนี่ย จะเป็นไปได้หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่มันก็สะท้อนถึง ทัศนคติของผู้คนนะว่า อยากจะมีอะไรต่ออะไร มากมาย อยากมีนั่นมีนี่ เพราะอะไรเพราะเชื่อว่า มีแล้วจะ มีความสุข มีการงานที่ดีมีโชคมีลาภมีเงินทอง มีบ้านมีรถนะ มีอายุยืน สุขภาพดี มีคู่ครองที่ดี ถ้ามีสิ่งเหล่านี้แล้วก็เชื่อว่า จะเป็นสุข หลายคนนี่ก็ได้รับสิ่งดีๆมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ปรารถนานะ มีเงินมีทองร่ำรวย มีการงานที่มั่นคงมีหน้าที่การงานที่ ดี มี คนรักที่ เรียกว่าถูกใจ แต่เมื่อมี หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องการแล้ว หลายคนก็พบว่ายังไม่มีความสุขเท่าไหร่ เพราะอะไรเพราะยังมีความห่วง ยังมีความกังวล หรือมีความกลัว กลัวสิ่งที่มีจะสูญไป บางคนเนี่ยได้คู่รักที่ เรียกว่า เป็นเหมือน คู่ชีวิต เอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อกัน ไม่เคย ทะเลาะเบาะแว้งกันเลย ก็น่าจะมีความสุขได้ แต่พออยู่ไปนานๆก็เกิดความกังวลขึ้นมาว่า ถ้าเกิดเขาจากเราไป ถ้าเกิดเขาไปก่อนเรา เราจะทำอย่างไร เกิดความกลัวขึ้นมา ยิ่งได้คู่รักที่ดีมากเท่าไหร่ ความกลัวมันก็ยิ่งรุนแรงแล้วก็จริงจังมากเท่านั้น เพราะทุกคนก็รู้ว่า ไม่ว่าเรา จะมีอะไร มันก็ต้องสูญเสียสิ่งนั้นไป หลายคนเนี่ยถึงแม้จะมีนั่นมีนี่สมจาก แต่ก็ยังมีความกลัว มีความวิตกกังวลมีความห่วง แค่ความห่วงกังวลแค่ความห่วงใยนี่ก็ทำให้ทุกข์แล้วนะ ลูก ไปต่างจังหวัด หรือว่าคนรักนะ ไปต่างประเทศ ก็ห่วงนะ ห่วงว่าเขาจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร ห่วงว่าเขาจะเจออะไร ก็กลายเป็นว่าแม้ว่าจะมีอะไรมากมายเท่าไหร่ ก็ยังไม่มีความสุข เพราะมีความห่วงมีความกังวลมีความวิตก สุดท้ายก็พบว่า ไอ้การไม่มีมันก็ดีเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรนะไม่มีความห่วงไม่มีความวิตกไม่มีความกังวล แต่ก่อนนี่ อธิษฐานว่าขออย่าได้รู้จักคำว่าไม่มี ตอนนี้ก็ เริ่มตระหนักแล้วว่าการไม่มีบางอย่างมันก็ดีเหมือนกันนะ รวมทั้งนอกจากไม่มีความห่วงไม่มีความกังวลไม่มีความเครียดไม่มีความกลัวแล้ว รวมถึงไม่มีความทุกข์ด้วย ไม่มีโรคไม่มีภัย พอมีโน่นมีนี่แล้วถึงจะพบว่า ไอ้การไม่มีมันก็ดีเหมือนกัน หลายคนเนี่ยพอรู้ว่าเนี่ย การมีความห่วงความมีความกังวลมีความเครียดมีความวิตกหรือแม้แต่มีความฟุ้งซ่านนี่มันทำให้ ไม่สามารถจะพบความสุขได้อย่างแท้จริงแม้จะมีอะไรต่ออะไรมากมาย ก็เลย หันมาสนใจการทำสมาธิการภาวนา พอมา ภาวนามาทำสมาธิมาทำกรรมฐาน จากเดิมที่ อยากมีโน่นมีนี่ มากมาย ตอนนี้ ไม่อยากมีแล้ว มันเบี่ยงไปอีกทางหนึ่งนะ ไม่อยากมีอะไรไม่อยากมีความคิด ฟุ้งซ่านเกิดขึ้น เพราะไปคิดว่าความสงบเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อไม่มีความคิดผุดขึ้นมาในใจ โดยเฉพาะความคิดที่ไม่ตั้งใจ คนจำนวนมากเป็นอย่างนี้นะ ตอนที่ใช้ชีวิตในทางโลกก็อยากมีโน่นมีนี่ อยากมีสารพัดจนกระทั่ง ขอว่าอย่าได้รู้จักคำว่าไม่มี แต่พอมาปฏิบัติธรรม ก็เบี่ยงไปทางนึงนะ ขออย่าได้มี อย่าได้มีความฟุ้งซ่านอย่าได้มีความคิด เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัตินี่ก็จะพยายามที่จะ หาทางทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ มีความคิดผุดขึ้นมา ไปกดข่ม ไปบังคับจิตไม่ให้คิดบ้างละ บังคับจิตให้มันนิ่งอยู่กับอะไรสักอย่าง อยู่กับลมหายใจอยู่กับการบริกรรม อยู่กับอวัยวะบางส่วนเช่นท้อง อยู่ที่มือที่เคลื่อนไหวอยู่ที่เท้าที่ขยับไปขยับมา ถามปิดตาด้วยนะ เพื่ออะไรเพื่อจะได้ ไม่มีความคิด เกิดขึ้น แต่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นความเข้าใจผิดนะว่า ความสงบเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อไม่มีความคิดเกิดขึ้น ที่จริง ความสงบยังเกิดขึ้นได้นะ แม้มีความคิดเกิดขึ้น แต่ว่า เกี่ยวข้องกับมันให้ถูกนะ เช่นไม่สนใจมัน มันจะคิดก็คิดไป แต่ว่าใจไม่ไปรับรู้ ไอ้การที่จิตเนี่ยมันรู้จักเมิน ไม่ใส่ใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ทำได้นะ เสียงดังแต่ว่าใจไม่ไปรับรู้ใจไม่ใส่ไม่สน หรือเมินมัน ก็ไม่ได้ยินนะ อะไรที่อยู่ต่อหน้าเรา แต่ถ้าใจเนี่ย มันไม่ไปรับรู้ เพราะว่ากำลังคิดเรื่องอื่น มันก็ไม่เห็นนะ ไม่ใช่ว่า รูปกระทบตาแล้วจึงจะเห็นเสียงกระทบหูแล้วจึงจะได้ยินไม่ใช่ มันต้องมี ความใส่ใจ จึงจะเห็นหรือจึงจะได้ยิน นี่ความคิดก็เหมือนกันนะแม้มันเกิดขึ้นในใจเนี่ย ถ้าเราไม่สนนะ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่สนเนี่ยในที่นี้เนี่ย มันยังหมายถึงว่า ก็แค่รู้เฉยๆไม่ไปทำอะไรกับมัน ไม่ไปผลักไสกดข่มมัน ไม่หลงเข้าไปในความคิดนั้นหรือไม่ตามความคิดนั้นไป ใจก็ยังสงบอยู่ได้นะ อันนี้คือ ความลับ หรือเคล็ดลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ มันเป็น ความจริงอย่างหนึ่งที่เราควรจะรู้จัก ความคิดใดๆก็ตามอารมณ์ใดๆก็ตาม แม้มันจะเกิดขึ้นมาในใจ แต่ถ้าเรา ไม่ไปให้ค่าไม่ให้ความสำคัญกับมัน หรือ เกี่ยวข้องกับมันอย่างถูกต้อง ใจก็ไม่หวั่นไหวนะ จิตไม่หวั่นไหวใจก็ไม่กระทึบไม่กระเพื่อมไม่ยินดีไม่ยินร้าย อย่างที่เคยพูดอยู่เสมอนะว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรา มันไม่สำคัญเท่ากับว่าเรา รู้สึกหรือเราปฏิบัติกับมันอย่างไร มีความคิด เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจมีอารมณ์บางอย่างเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ ไม่ได้แปลว่าเกิดขึ้นแล้วใจจะ ไม่สงบ นะจิตหวั่นไหวใจกระเพื่อมไม่ใช่ มันอยู่ที่ว่าเรา ทำอย่างไรกับ ความคิดและอารมณ์เหล่านั้น เช่นไม่หลงเข้าไปในความคิดไม่หลงเข้าไปในอารมณ์ หรือไม่ไป ยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา นะหรือว่า ไม่ผลักไสกดข่มมัน แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่ รู้เฉยๆแล้วก็ไม่ไปใส่ใจกับมันมาก ความสงบก็ยังเกิดขึ้นได้ เพราะการทำเช่นนี้เนี่ยมันต้องอาศัยสติต้องอาศัยความรู้สึกตัว ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ความคิดอารมณ์เหล่านั้นก็จะ ทำอะไรจิตใจเราไม่ได้และ ไม่นานก็จะหายไป เพราะนั้นเนี่ยที่ คนไปเข้าใจว่าจะสงบได้เพราะไม่มีนะ ไม่มีความคิด ไม่มีอารมณ์ปรุงแต่ง อันนี้มันยังไม่ถูกนะ และพอคิดว่าหรือเข้าใจว่า เราต้องไม่มีความคิดไม่ต้องมีอารมณ์เกิดขึ้นจึงจะสงบได้ก็เลยคิดต่อไปว่า ก็ขออย่าได้มี สิ่งอะไรสิ่งใดๆมากระทบ ตากระทบหูกระทบ กายกระทบ ลิ้น หรือกระทบใจ เพราะคิดว่าถ้ามันมีสิ่งกระทบแล้วนี่ก็จะเกิดอารมณ์ขึ้นมา ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกใจเป็นอนิถารมณ์ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่ไม่น่าพอใจก็จะเกิดความคิดทางที่เป็นลบอารมณ์ที่เป็นอกุศลขึ้น ก็เลยพยายามที่จะหาทางไปจัดการกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ หาทางป้องกันไม่ให้มีรูปมากระทบตา โดยเฉพาะรูปที่ไม่น่าพึงพอใจ หาทางป้องกันไม่ให้มีเสียงมากระทบหู เพราะนั้นก็เลยต้องปิดประตูหน้าต่างปิด หลับตา ปิดโทรศัพท์ หรือไม่ใช่ก็หลีกเล่นไปที่ไกลๆ ซึ่งก็ มันก็ทำได้ชั่วขณะ แต่ สุดท้ายก็ต้องออกไปเกี่ยวข้องกับโลกภายนอก พอไปเกี่ยวข้องกับโลกภายนอกเจอ รูปกระทบตา เสียงกระทบหู กลิ่นกระทบจมูกเข้าเอาแล้ว เกิดความยินดียินร้ายขึ้นยินดีไม่เท่าไหร่ยินร้ายนี่สิ เกิดความ พอใจไม่พอใจพอใจไม่เท่าไหร่แต่ไม่พอใจนี่สิ เกิดความหงุดหงิดเกิดความ ไม่พอใจ เกิดความขุ่นเคือง แล้วก็เลย เกิดความไม่สงบใจขึ้นมา ที่จริงมันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นนะ มีความคิดลบอารมณ์อกุศลเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้แปลว่า ใจจะ ไม่สงบ มันอยู่ที่ว่า อะไรก็ตามเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราจะปฏิบัติกับมันอย่างไร ตรงนี้แหละที่การเจริญสตินะ มันช่วยได้เพราะว่าถ้าสติ เจริญนะ ก็สามารถเกี่ยวข้องกับอารมณ์เหล่านั้นได้ถูก เกี่ยวข้องยังไงก็เห็นมัน ไม่เข้าไปเป็น เมื่อรู้ว่ามันเกิดขึ้นก็แค่รู้ซื่อๆรู้เฉยๆ ไม่ไหลตามแล้วก็ไม่ผลักไสมัน นี่เป็นวิธีหนึ่งนะที่ จะช่วยให้ความสงบเกิดขึ้นในใจได้ แม้ว่า มันจะมี ความคิดและอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น ใจเนี่ยไม่สงบเนี่ยไม่ใช่เพราะมีความคิดนะ แต่เพราะหลงเข้าไปในความคิด เรามักจะพูดสั้นๆว่า ทุกข์เพราะความคิด พอคิดแบบนี้ก็เลยเข้าใจว่าความคิดมันทำให้ทุกข์เพราะนั้นก็ต้องถ้าไม่อยากทุกข์ก็ต้องทำให้ความคิดมันไม่มี หรือหมดไป แต่จริงแล้วนี่ยัง พูดไม่ครบถ้วนนะต้องพูดว่าทุกข์เพราะ หลงคิด หรือไม่รู้ทันความคิดต่างหาก อารมณ์เหมือนกันนะไม่ได้ทุกข์เพราะโกรธไม่ได้ทุกข์เพราะเครียดนะแต่ทุกข์เพราะไม่รู้ทันความโกรธเพราะไม่รู้ทันความเครียด และจะรู้ทันเนี่ยก็ต้องมีสติ สติที่ไวพอที่จะรู้ทัน บางคนปฏิบัติกันมาเป็นปีๆเป็น10 ปีบางทียังไม่รู้เลยนะ ยังคิดแต่เพียงว่าจะสงบได้ก็ต่อเมื่อไม่มี อะไรไม่มีความคิดไม่มีอารมณ์ และพอไม่มีความคิดไม่มีอารมณ์เกิดขึ้นก็ต้อง ไม่ต้องเจอ คนที่พูดร้ายกับเราไม่ต้องเจอแดดร้อนไม่ต้องเจอเสียงดัง ก็กลายเป็น เอาจิตใจไปผูกติดอยู่กับสิ่งภายนอก ผูกติดอยู่กับสิ่งแวดล้อม ถ้าเกิดมีคนพูดไม่ดีกับเรามีอากาศร้อนมีเสียงดัง ก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมา อันนี้มันเป็นความเข้าใจที่ผิดนะ เป็นเพราะไม่เข้าใจว่าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยจะทุกข์หรือไม่เนี่ย มันไม่ได้ที่ว่ามีอะไรมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกาย หรือแม้แต่ใจ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าแม้กระทั่งมีความคิดที่เป็นลบอารมณ์อกุศลที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำ มันอยู่ที่ว่า จะเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร มีความคิดแต่ไม่หลงเข้าไปในความคิด เห็นมันไม่ค่อยไปเป็น ใจก็ยังสงบอยู่ได้ อันนี้แหละคือ สิ่งที่คนไม่ค่อยตระหนัก หรือไม่ค่อยเข้าใจเพราะไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ดูจิตดูใจ จนสังเกตว่า เป็นเพราะ ใจมันหลงเข้าไปในความคิดมันหลงเข้าไปในอารมณ์ต่างหาก อย่างที่เคยพูดเนี่ย เรืออับเรือเนี่ยไม่ได้อับปางเพราะน้ำนะ แต่เรืออับปางเพราะปล่อยให้น้ำเข้าเรือ ถ้าน้ำไม่เข้าเรือเนี่ยน้ำก็ช่วยพยุงเรือไว้ได้นะ เรือก็ลอยอยู่ ที่พูดว่าอับปางเพราะน้ำนี่มันผิดนะอับปางเพราะปล่อยให้น้ำเข้าเรือ มีน้ำอยู่รอบเรือแต่น้ำเข้าเรือไม่ได้เรือก็ ไม่เป็นอะไรแถม ลอยได้เป็นปกติ จะทุกข์หรือไม่เนี่ยไม่ใช่เพราะมีความคิดลบมีอารมณ์อกุศลนะ แต่เพราะปล่อยให้มันเข้ามา ครอบงำ ย่ำยีบีทาจิต ซึ่งเกิดขึ้นเพราะว่าเกี่ยวข้องกับมันไม่ถูกต้อง หลงเข้าไปในความคิด ไหลเข้าไปในอารมณ์ หรือกดข่มผลักไสมัน อะไรเกิดขึ้นกับเราหรือ เจออะไรก็ตาม มันไม่สำคัญเท่ากับว่าเราจะ ปฏิบัติกับสิ่งเหล่านั้นอย่างไร เช่นเดียวกันนะแม้จะมีเงินมีทองมาก มีชื่อเสียงมีการงานมีครอบครัวที่อบอุ่นมี สุขภาพดี แต่ว่าเกี่ยวข้องกับมันไม่เป็น มันก็ทำให้เกิดทุกข์ได้นะ คนมีเงินจำนวนมากเนี่ยลงเอยด้วยความทุกข์เพราะว่า มีก็จริงแต่ปฏิบัติกับมันไม่ถูกต้อง ถ้าปฏิบัติถูกต้องนี่ไม่ทุกข์นะอย่างพระศิวลีเนี่ย ท่านได้ชื่อว่าเป็นเอตทัคคะด้านลาภนะ มีลาภเยอะ จนกระทั่ง หลายคนเนี่ยบูชาพระศิวลีเนี่ยอยากมีลาภอย่างพระศิวลีบ้าง แต่ไม่รู้เลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับว่า ใช้สิ่งที่มีหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีอย่างไร พระศิวลีมีลาภเยอะแต่ว่าท่านไม่ยึดติดในลาภ ท่านก็เลยไม่ทุกข์ แต่คนส่วนใหญ่พอมีแล้วเนี่ย ยึดติดในลาภนั้น ก็เกิดความโลภเกิดความกังวล โลภเพราะอยากได้มากกังวลเพราะกลัวสูญเสีย หรือว่า รู้สึกหวั่นไหวเพราะว่ามีน้อยกว่าคนอื่น เคล็ดลับเนี่ย ของพระศิวลีเนี่ยไม่ใช่ เพราะมีเยอะ หรือมีมากแต่เพราะท่านมีเป็น คือมีโดยไม่เป็นเจ้าของ มีโดยไม่ยึดมั่นถือมั่นก็เลยไม่ทุกข์ เมื่อมีทรัพย์เนี่ยหรือมีลาภสักการะนี่มันก็ไม่ใช่ว่าจะ เป็นสิ่งที่ นำพาทุกข์มาให้อย่างเดียว แม้พระเจ้าจะตรัสว่าเนี่ย ลาภนี่ เงินทองนี่เหมือนกับ อสรพิษ แต่ที่จริงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเงินนะที่พระเจ้าเปรียบเทียบเป็นอสรพิษ แม้แต่ความรู้ในทางธรรมเนี่ย พระเจ้าเคยเปรียบว่าเป็นอสรพิษเหมือนกัน นะยังมีคราวหนึ่งท่านพระองค์ได้สอนว่าเนี่ยผู้ที่ศึกษาธรรม นะถ้าศึกษาไม่เป็นนะ มันก็เหมือนกับ เลี้ยงอสรพิษไว้แล้วก็ถูกอสรพิษกัด คือใช้ความรู้ในทางธรรมเนี่ยเพื่อ ลาภสักการะ เพื่อยกตนข่มท่านเพื่อจะไม่ให้ใครมากำราบเพื่อจะไม่ให้ใครมาตำหนิ นะ อันนี้เรียกว่า แม้จะมีความรู้แต่ใช้ความรู้ไม่เป็นปฏิบัติกับความรู้ไม่ถูกก็เกิดโทษ ไม่ใช่ทรัพย์เท่านั้นนะ ที่จะเป็นอสรพิษได้ ความรู้ทางธรรมก็เป็นอสรพิษได้เหมือนกัน ถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้อง แต่ถ้าปฏิบัติถูกต้อง ทรัพย์ก็ ก่อให้เกิดประโยชน์ และถ้ามีความรู้ทางธรรมแล้วปฏิบัติกับความรู้ทางธรรมเราให้เกิดประโยชน์คือเพื่อลดละกิเลส ไม่ยึดติดถือมั่นทำให้เกิดทิฏฐิมานะ มันก็เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับว่ามีอย่างไร เจออะไรก็ไม่สำคัญเท่าว่าเจออย่างไร นะ เจอเสียงดังมากระทบหู หรือว่าเจอคนต่อว่าด่าทอ หรือเจอความเจ็บความป่วย แต่ว่า ถ้าปฏิบัติกับมันถูกนะ ไม่ทุกข์นะ แถมได้ประโยชน์ด้วย อย่างที่เคยเล่านะ พระอาจารย์ทองล้านนี่ถูกคน หย่อนบัตรสนเท่ ขู่จะเอาลูกปืนมายิง มาไล่ให้ออกจากวัด ท่านกลับเอามาสอนเณรนะว่า โอ้ยเนี่ยของดีนะ โลกธรรมแปดเป็นอย่างนี้เองเคยได้ยินมา แต่ว่าวันนี้มาเห็นได้ตัวเอง ท่านเรียกว่าเป็นอมฤตธรรม แล้วคนที่หย่อนบัตรสนเท่ให้ท่านก็เรียกว่าเป็นเทวดา อันนี้เรียกว่า เจออะไรไม่สำคัญเท่าว่าเจออย่างไร เจอด้วยท่าทีแบบไหนเจออย่างมีสติมีปัญญา เพราะนั้นเนี่ย เวลาปฏิบัติเนี่ยนะอย่าไปกังวลว่าขออย่าได้ไม่มีอย่างโน้นไม่มีอย่างนี้ไม่มีความ คิดฟุ้งซ่านไม่มีความกังวล มันจะมีก็มีมาเลยนะ แต่ว่าเรารู้ เรามีวิชาที่จะรับมือกับมัน ไม่ใช่ความคิดฟุ้งซ่านไม่ใช่เฉพาะอารมณ์อกุศล และทั้งความเจ็บป่วย เสียงต่อว่าด่าทอ เมื่อมีหรือเจอ นะ มีให้เป็นเจอให้ถูกมันก็ไม่ทุกข์นะ แถม จิตใจเจริญงอกงามมี สติปัญญาก้าวหน้าด้วย